จ่อบูไหลเจี๊ยก็คือมากินด้วยกัน บางทีมีแขกมาที่บ้านเขาก็จะแบบแม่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 จอบูไหลเจี๊ยก็คือมากินด้วยกันมาเร็วๆมากินด้วยกันแม่แม่ไล่ก็คือมาเร็วๆจอบูเจี๊ยจอบูเจี๊ยก็คือกินด้วยกันเนาะจะใช้บ่อยมากเป็นวลีที่แบบสั้นๆใช้กันบ่อยเนาะจอบูไหลเจี๊ยหรือบางทีถามว่าเจี๊ยบัวเจี๊ยบัวก็คือกินข้าวแล้วหรือยังเป็นการทักทายอย่างหนึ่งไม่ว่าจะเจอเวลาไหนก็จะถามว่าเจี๊ยบัวเจี๊ยป้าบัวกินอิ่มแล้วหรือยังนะหรือเจี๊ยบัวกินแล้วหรือยังหรือในกรณีที่มีแขกมาบ้านแบบแม่แม่ไหลจอบูเจี๊ยแด้เจี๊ยแด้ก็คือทานกินน้ำชาด้วยกันนะคะเจียเกียฮุยเนี่ยแปลว่ากินกาแฟนะบางคนก็ชินกับคำว่าโกปี้ซึ่งคำว่าโกปี้เนี่ยเป็นภาษาแต้จิ๋วในไทยคนไทยจะชอบพูดว่าเจียโกปี้แต่ถ้าจริงๆแล้วภาษาแต้จิ๋วมันเรียกว่าเจียเกียฮุยนะคะเจียเกียฮุยแปลว่าเกียฮุยแปลว่ากาแฟนะคะโกปี้ก็จริงๆก็ใช้ได้แต่บางคนอาจจะไม่เข้าใจว่าคืออะไรบางที唔知食物雞ก็แปลว่าไม่รู้จะกินอะไรเนาะ唔知คือไม่รู้นะคะ唔知食物雞ไม่รู้จะกินอะไรกินแม่ไอเจียมิไก้คืนนี้จะกินอะไรสำหรับคนที่อยากจะเรียนภาษาแต้จิ๋วแบบเพิ่มเติมเจาะลึกนะคะใช้ในชีวิตประจำวันสามารถกดลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์หรือ add ID ที่ปรากฏอยู่หน้าโปรไฟล์